ทุกคน
ไอ้เจ้าลีเมนอยู่หายแต่ของมาว่าเยอะแล้วนะไปเฮ้อมันเลยได้นะ
โอ้โห โอ้โหพี่น้อง้
โอ โต มาเฮ้ยมา
อันก้นตัวไปบ่ยูโรเด้อ
ว่าหย่อ <laughs> กระโตกจนกล้องทุกคนเอ้ย
โตจิ ลาวสวิวล่ะ ว้าดอท่านได้กินจำกับสลาว
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคน
เพิ่มที่โตโตน้ำตาโอ้ยโตหน่อยเอ้
สบายดีตอนเทงๆทุกคนเทงๆบ่ายๆนะ
ยน้ำตาเอ้ย
บ่มอนมาแต่ป่า เอาสบายดีนะลูกเอาดึงโมกขึ้นเท่าดูนะจังหน่อย อ้าวหมานบ่วันนี้นะ
สบายดีทุกคนหมานอยู่มันนี้รอบนี้นะได้2แต้มนะ
บ่มอนหมานเลยเด้อรอบนี้
ในทายซิมาได้อะไรมา
ลูกมิ้น
ชิเด้อ
ฮะ
ได้
โอแมนนะ
บ่ว่าเม่นคือเอาเพเบิ่งบ่มอนหมานได้รอบนี้
ลูกเม่น
กินฟานมาให้ไปกินก็สมอน
ป้า แม่นอลี ในฟ้านพร้อม
มันแดง ตัวนี้ น้ำเม่น
ได้ของแซ่บแล้ว
เขาก็มันแดงไม่ตัวนั้น แดงน้ำบาด
บุเกิดดอกฟานนะ
เลิก
เออฟานอะไร
แม่นั่นแหละนะเพมัน
เออถูกดมมึงก็นะใครดมมึง
ส่วนยับอ่อนนะเฮ้ยเขาถ่ายคลิปนี้
มอนเฮ็ดพิลึกจ้ะ
อะไร แล้ว
สองแต้มแล้วป้า ทุกคน
ไอ้เจ้าลีเมนอยู่หายแต่ของมาว่าเยอะแล้วนะไปเฮ้อมันเลยได้นะ
โอ้โห พี่น้อง
โต มาเฮ้ย
ก้นตัวไปนะเอาไว้เด้อไรเฮ้ยก้นมันนะอันนี่ใบจะเจยเด้อ
ทุกคน
บ่แล้วก้นอันนั้นมันก้นเอานี่เอาอันตนกุยกุยมันเลยเด้ห่ำมันนะเด้เขาจ้งไว้เฮ้ออันมัน เขาลืมเอามาเขามัน
เอามา
เออมันจะได้อันนั้นเลย
เย็ด
มันจะเอ๊ะทำไม
ได้อยู่ มักหลายๆนึงไปให้ไปหยอกมึงดู
เรากำลังเอ็ดเบ็ด
โอ้ สองแต้มเลยมันนี่
สองแต้มหวบกัน
ว่าหยอก <laughs> กระโตกจนกล้องทุกคนเอ้ย
โต
มาน
ตัวนี้
ตัวนั้นซีนกระต่ายบ่ กระต่ายน้อย
มันสดมัน
มันสดบ่ <laughs> เอาว่ากระต่ายน้อย
เต็มกระโตกใหญ่นึงจะเลิศ
เห็นมาทุกคนมา ซอยจุหนังกรอบนี่นะ
มันอยู่ไปนะเบิ่งให้ บิดเราเรา
หน้ามือ ไปดินอีบ่ปะ ไปหาเลาะแถวนี้นะบ่
ซอยหนังมันบอก
เออหนังมันซอยซอยหนังมันก็ได้ตัวนะ
หาเลาะ
ให้เลย
ซีนมันเฮาสิเอ็ดอะ
หาเลาะบ่
ตัวตัดให้มันพอดีนั่นแหละ
อะไรเนาะ
อืม เอ็ดตอนเยอะๆเดี๋ยวเนาะเพราะเดี๋ยวเอ็ดตอนน้อยก็ได้ต้นซีนมัน สำแรกไว้ทุกคนเลย มันผู้เลิกกินได้นี่แต่ก็แซ่บเนาะ กินได้บ่เฮ้ยตัวนี้
กินได้ เอากินได้
หน้าหูโตนี่ละ ข้าวโพดนะ
เขาโพสต์เพื่อเฮาและโพสต์
หือ
เฮานี่แหละโพสต์
เงินอีแม่โพดนะ
เขาก็เปลี่ยน
บ่ได้สมอนแล้วก็สับประเภทนะ
เซเลอร์เขาแซ่ของเฮาหรอมะ เซเลอร์เซอร์ซิโบนั่นหรอมะ
นะ
เอาก็เดี๋ยวอีเมลลงสตอรี่
เออเอาลงเลยข้าวโพดเข้ามา
อืม
เขากดใจสตอรี่นะว่าเขาโพสต์ ก็ดีว่ามันชื่อซิโบนะชื่อเฮาได้
ห้าคนเท่านั้นละเนาะ ห้าคนโตนโตนอันนี้หูเจ้า
เฮ้ยทำนี้บอก เอ็ดตอนทำนี้เนาะ
เออตอนนี้แหละ
โอ้ยได้จะไปได้บอก ไปได้โตนเลย ไปได้โตนเลยข้าเดี๋ยวไปคนมันไม่เท่ากัน บ่เท่ากัน
เออ
ผู้ดีนะเห็น กินก้อนยานี่ไม่เห็นได้เยอะแล้วเยอะกินก้อนยาเด้อชิ้นเด้อ หมูปั่นชิ้นแห้งเด้อกินไม่ได้เช้านั้น
นะสั่นมัน เขาอันนั้นมีเยอะเอาไปกินบ่ไหมเขาบ่เฮอเอาไปบ่ เขาบ่ดี กินบ่ได้แล้วนะ เขาเยอะเอาไปกินอยู่ไทยนะ
จะแล้วจงศีลนะโตนั้นละเอ็ดชม
ฮะ
เอ็ดชมมาเขากินไหม
ส้ม ส้มจะจ้องสั่นนั้นเนาะ
พี่เลยว่าเปิดผู้เดียวโทรศัพท์นี่นะ
บ่ขายแล้ว โดนกินนี่บ่ขาย แบ่งมันแบ่งนี่
ป้ามันบ่
อันนี้หอมมันเด้ มืออื่นสุดก็เฮ้ยอยู่เรื่อยๆ ยามันเฮ้ยเรื่อยๆ ไปทางเลิก ทางเลิกเฮ้ยดีดู ดีทำไม
อันนี้
จะเอ็ดดอกขาว
ตั้งไก่ตั้งเคอร์มาได้ทุกคน
อันนี้ตังพอดี ตูจะเอ็ดส้มมันนะบ่ เฮ็ดบ่หลายเด้เอ็ดประมาณ10ห่อ
เอาก็เฮ็ดไปให้เขาลุงกินน่ะแหละ
เฮ็ดหลายก็มันบ่หมดนะ บ่หมดมันเสีย เอาอันนี้มันเนาะเอาซีนมันเขาซีนสั่นมันน่ะย่านะเฮาว่านะเฮ็ดส้มนะ
หนังมันบ่ใส่ไง
บ่ซื้อได้
บ่แซ่บ
บ่แซ่บเด้นะพ่อบ่ฮอดบ่10ห่อ ฮะ ฮอดบ่10
ทอดเบา เขา นี่ค่ะมาส่งเขานะบ้าน
เอาไว้เอ็ดส้มนำทุกคนประมาณ10ห่อนะเพราะว่า อันนี้นี่กินนี่มีแต่เอ็ดส้มเท่านั้นทุกคนเอ็ดอย่างอื่นนี่บ่จักหลาย
แล้วก็อันนั้นเอ็ดแบ่ง
เอาซอยเป็นกีบเป็นกีบก็ได้ อ๋อต้อง
อายันเขามาเมื่ออื่นนี่แหละเขา
ป้ากึ่นน้อยเนาะ
จะมา
จนแบบ
ถามว่าเขา
สลาวสลิวนะโหนะ
มันมีป้องเบานะเอามา
ฮะ สลาวสลิวล่ะ
ยังเอาน้อยเอาลายเลยนะ
ว้าดอท่านได้กินจำกับสลาวสลิวและสะโมเลยทุกคน
เอาเอฟเป็นดิวบ่หรือเอฟสองอัน
เอ็ดเป็นสองอันก็ได้
ซอยซีนมันกับบ่หมอนคุณ
ที่เขา เขาเรากินเดี๋ยวให้เขาเราซื้อเดี๋ยว
ซื้อได้ทำไม เขาว่าแบ่งเออพี่น้อง มันสิเหลือเท่าเลย
ตัวเอานั้นได้เสมอ
มันอยู่อ้าวกระตุกไปพี่เดี๋ยวมันนอนเลย
เขาเอามือลบก้อนเอ็นให้เรากิน
อีเมเอ็ดอันกิน
ไปทางเลือกบ้าน
น่าเอาสิ
ไปทางเลือกตรงนี้ถ้าไปนะบ่
เอาแล้วไหมขาเอาขา อืม เออเขาแม่เนี่ยขา เอาสิบ่ได้เอาไว้โทนั้นในญาติได้ เอาไว้อีได้ เจ้าได้
มามอนยอมแล้วบ่ยอม
เอากระต่ายเนี่ย กินแมลง
บ่เฮาสิบ่โพสต์ลงเฟซเฮาสิถามเขาหมู่อยู่กลุ่มมันเขาสิเอา บ่เฮากะว่ามันเฮ็ดพูดไว้ก่อนว่ามันได้จักพูดอะเด้ มันจะรู้จัก ว่าได้เท่านั้นเท่านี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ก็ดีมันยัง แบ่งมือเขาแม่ทุกคน เห็นปะ ห้าหมันกับหมันเยอะเลยเนาะ FC บ้าแล้วเด้อวะ ขาหนึ่งเอามือเขาแม่ ตอนแรงๆเพื่อนทุกคนสมูจังเอามือเฮ้อเขาแม่เออเฮ้ยแม่ลาม ใบอันอยู่ในขานี่บ่
อ่ะคือ
หึงแล้วได้บ่ได้เฮ้อเขาแม่ลามนะ บ่ได้ได้กับพ่อได้ปิ้ง
ต้นก้อนนี่ก็คือเด้
รอบก่อนอันนี้ได้ก่อนตอนเฮาได้พุ้นนั่นแหละตอนเฮาเอามือนั่นน่ะเด้
แล้ว
พุ้นนั่นแหละตอนเฮาเอาเอ็ดผู้25,000นั่นเด้
ตอนนั้นแหละ
ก็มันบ่มานดุเนาะเฮ็ดเลย เพื่อระบ่เยอะหมาน เป็นในผ้านะเพื่อระบ่เยอะหมาน ก็ย้อนมันบ่มานนี่เลย
กระดูกมันฟักฟักฟัก
ตัวนี้เอาเข้าไว้กันเด้อ เอาเข้าไว้ตู้ก่อนคน
กระดูกฟักต่างหากได้เอ้ยไว้ต่างหากได้บ่คือปนกันได้ ซีนกับหนังน่ะปนกันได้
เออว่าหมอนสำเร็จฉันโมมากินข้าวกันทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเช้าเอ้ยเขาง่าย
เขาไปเฮานั่นบ่เขา
ละ
บ่ได้มีคนเฮาตู้เฮาบ่
บ่มีดอก
ต้นทอนไปเอาโนริขามเขาได้ในหลังตู้
สีมัน
หลังตู้นอกนะบ่นอนนะ
แยกกระดูกแยกซีนนะทุกคน
ต่อ เมาแล้วครับ
ก่อนหนังเรามั้ง
ทำตัวมา
มาทุกคนมาเอาใส่ถุงก่อนบัดนี้
ไอ้สโมเอาไปใหญ่เฮ้ยพี่น้องทุกคนเลย เอามือบ้านสโมแน่ แล้วก็ที่เหลือหั่นก็ประมอนเอาไป
เอาไปขาย
ขายก็ได้ขายน้ำมันรถ
ซื้อน้ำมันรถขึ้นร้าน
เป็นด่านคน
คือเขาไม่ล้ามกับผักกูวันผักยาหอมสามพูดนี่
เอามือให้พี่น้องพี่น้อง
ตรงนี้มันคือน้ำมาเป็นให้เขาไม่ลามเขา
ตัวนี้แหละได้10พูดทุกคนเออบ่หมอเอ็นนี้ด้วยซะ โหมาเลยจะเอาเสื้อถุงถุงของพอ
เก่งกระตุ้งโอ้โห อิ่มจังเลย อิ่มจังเลย
หลายขนาดเลยนะ30,000 60 บาททุกคนเลย
จ่ายเว้ย
มาแล้ว มาแล้ว
พอ ไม่ใช่พอก็มือพอดีไหม ครูจะเลิกอ่าน
หลายพูด เดี๋ยวก็เห็นจะค่อยว่าหลายพูด ไปขึ้นชื่อเขาเอ็ดอันที่ขีนฟ้านนี่
เฮ้ยแดงไว้เลยเฮ้ยรูปมัน
ยกฟาดกับแม่นี่พอว่าเรื่องจะพอพูด30,000นี่แม่ว่าหลายพูด
แม่งของ
รอบก้อนแล้วนะเจ้าห้า พันจีปูป้าเลย
เอ็น 50เป็นวัน
แสน แม่ว่าเฮ้ย50 30ถ้ามันกับลึกเลย
เงินได้ขาดนะ มันยังมันนะ
น้อยลูกเขาเล็ก อ่ะ
มอนพา
ฮะ
มอนพามา
หาฝ่ามือ
มันเป็นไว
พี่เลือกเขาในเขาพี่น้อย
มาเมื่อแรงกินก้อยกระต่ายปลา
พี่โน้ตไปที่ขี่รถหางไปก็
โอ้ย
หน้าห้องแปลกๆอยู่นะ
ผีแดดผีมา เว้ย
มันดื้อเลย
เริ่มดื้อเลยทุกคนเนี่ยนะเบิ่งกันนะ
ปีเด็ดปีเด็ด
ผีแดด
ทุกคนจุกระต่ายได้มา ทุกคนจุข้าเข่งนะ คือป้ามากเยอะ
มันดื้อ
เอาผมมา
หยับตรง
อันนี้อ่ะ
อันนี้มัน
ลูกแพง เออลูกแพง ลูก
พันหนึ่ง เนื้อกระต่ายป่าทุกคน
หนังเป็นยาบขึ้น
เช้าเหรอ ซอยเยอะเด้ บางๆเลยไหม
ยืดยำคัก
สีมันหวานเนี่ยทุกคนนี่ กินกระต่ายนี่คล้ายๆคือสีตกเก่งตกฟ้านนี่ เอาเล่นทุกคน อ๋อตัว พักเลยครับ กินข้าวก่อน
อือฮึ ครับผมมีแน่
ซอยจุ เพมันได้เลยคน ข้าวหมดบ่
นั่งอยู่ติดแล้ว
เริ่มทุกคน
หนังมันยาก
เฮ้ยเอ้ยนี่นะเราจะได้ส่งไหม
ใช่ปะ
แซ่บแซ่บ
ทำเยอะลูก สีมันน่ะ คือการเลิกกับสีเก่งทุกคน ตกคำตาสู้แล้วนี่สุด ตก มันสิบ่คือกระต่ายบ้านเด้อทุกคนเด้อเนื้อมันสิหอมทุกคนซีนหอมนะ บ่เมาเม่นบ่นู้เห่งซอยเม่นได้
ล้าง
พ่อทุกคนจงไปก้อยไม่แรงเนาะ ซี่ขานะจงก้อยไม่แรงแม่ไม่พอ พ่อกินอยู่แล้ว
ทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกันสำหรับคลิปนี้กับบ่มีพิเศษหลายทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าทุกคนบ๊ายบาย